สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็เป็น EP ที่ 132 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533 นะพี่นะ หรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยครับผมวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ถามหาหลวงพ่อวันนะวันนี้ผมไปได้ที่เขาเก็บหลวงพ่อวันมาประมาณ5เหรียญนะเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมหลวงพ่อวันวันนี้ได้มา5เหรียญครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นที่ตามหาอยู่หรือเปล่านะพี่นะเดี๋ยวลองดูกันก่อนครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกรายการที่1เลยนะพี่นะ <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนี่ พร้อมเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะเนี่ยนี่ครับ นี่อุดกิ่งนะองค์เนี้ย นี่ กิ่งดังกังวานเลยนะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบแจ้งไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกรายการที่1อุดกิ่งนะครับผม นี่ครับรายการที่1ครับผมนี่องค์นี้ ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตรายการที่2องค์นี้เขาจะเรียกพิมพ์เล็กหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย ผมได้เนื้อหาเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยเหมือนเขาปิดทองด้วยนะพี่นะเนี่ย องค์นี้รายการที่2นะครับผม นี่ พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะนี่องค์นี้รายการที่2ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่2ครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดพระครูใบฎีกาขาวองค์นี้รายการที่3พร้อมเลี่ยมมาเลยนี่องค์นี้พร้อมเลี่ยมบางๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ องค์นี้รายการที่3ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะรายการที่4นี่ เป็นเหรียญเขาเรียกอะไรนะเหรียญจิกโก้ใช่ไหม หลวงปู่โต๊ะครับผม รายการที่4นะครับองค์นี้รายการที่4ต่อไปรายการที่5นี่ก็จะเรียก เขาจะเรียกพระชัยพระงั่งอะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับ รายการที่5นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่5ครับผม ต่อไปเป็นพระงั่งนี่รายการที่6นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ รายการที่6ครับผม นี่ครับ นี่นะนี่ อุดกิ่งแล้วเนี่ย กิ่งเมื่อกี้ได้ยินอยู่ ต้องเขย่าดีๆนะ เหมือนกิ่งเขาติดติดขัดขัดๆนะ เนี่ย มีอุดกิ่งครับผมองค์นี้รายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7จะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ได้มา2เหรียญนะ เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นี่ สวยๆเลยครับผมนี่ เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ไม่มีกล่องนะผมได้มาแบบไม่มีกล่องรุ่นเศรษฐีคูณทองเลขโค้ด280นะนี่ ปี63ครับผมนี่ องค์นี้รายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8ในรุ่นเดียวกันนะครับนี่ เป็นมังกรคู่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ได้มา2เหรียญ นี่ครับ นี่ องค์นี้จะเลขโค้ด229ครับผม นี่ปี63เหมือนกันครับผมนี่ องค์นี้รายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9ก็จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนี่ รายการที่9เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดง กับหลวงพ่อเจริญครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ก็เป็นเหรียญจตุพรหลวงพ่อโสธรนะนี่ เป็นเหรียญจตุพรหลวงพ่อโสธร นี่ครับ นี่ รายการที่10ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่10ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่11จะเป็นรุ่นเสาห้าบูชาครู นี่ รายการที่11ครับผม นี่ตอกแจกทานนะครับ นี่ อันนางหยันเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ รายการที่11ครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ก็จะเป็นชินราชหลวง พ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่ รายการที่12นี่ครับ ชินราชหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมรายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง <coughs> รายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นะครับ นี่พร้อมเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14ก็จะเป็น ขุนแผนเนื้อดินครับผม นี่ เป็นขุนแผนเนื้อดิน รายการที่14ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่14ต่อไปเป็นปิดตารายการที่15ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่15ต่อไปเป็นชินราชน่าจะเป็นพวกเนื้อชินนะพี่นะรายการที่16ครับผม นี่ นะครับ นี่ รายการที่16ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆลายผ้าแบบนี้นะ นี่ครับรายการที่16ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่17ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี19ครับผมรายการที่17นี่องค์นี้รายการที่17ครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยรายการที่18ครับผม เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวย รายการที่18นี่องค์นี้รายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19จะเป็นสมเด็จเขาตุ่มหลังยันหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ สมเด็จเขาตุ่ม หลังยันนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่19ครับผมนี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรายการที่20ครับผม หลวงปู่ทวดวัดพระโคะรายการที่20ครับ นี่ครับ องค์นี้รายการที่20ต่อไปเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมรายการที่21แต่จะออกวัดสัมโพนะพี่นะนี่ ครับ นี่ รายการที่21ครับผม ออกวัดลำโพหรืออะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับ รายการที่21ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่22นี่ ตรงนี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่22ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่22ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อหาเก่าๆรายการที่23ครับ นี่ ปิดตาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ ครับ รายการที่23ต่อไปเป็นพระร่วงหลังรางปืนรายการที่24นี่ ครับ พระร่วงหลังรางปืน นี่ รายการที่24ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็น พระโคสมอใช่ไหมรายการที่25ครับผม เป็นพิมพ์อุ้มบาทแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย รายการที่25ครับผม นี่เขาน่าจะปิดทองเก่ามานะพี่นะเนี่ย รายการที่25ต่อไปก็จะเป็น ชุดเหรียญหลวงพ่อหวันรายการที่26องค์นี้ก็จะเป็นรุ่นมหาบารมี80ชุดกรรมการนี่ รายการที่26ถูกใจเหรียญไหนก็แจ้งได้เลยนะพี่นะ วันนี้มีมา5เหรียญของพ่อหวัน นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอก9รอบนะอันเนี้ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้จะเป็นตอก9รอบนะครับเป็นชุดกรรมการ นี่อันนี้ปี57นะ นี่ปี57เลขโค้ด อันนี้จะเลขโค้ด15ครับผมหลังหนุมานแบบนี้ องค์นี้รายการที่26นะครับผม นี่ ต่อไปเป็นรายการที่27นี่ รายการที่27ครับผมองค์นี้ชุดกรรมการนะนี่ ชุดกรรมการรายการที่27นี่ครับ นี่ อันนี้ไม่ได้ตอก9รอบนะเหรียญนี้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะปี57เลขโค้ด15เนื้ออัปปาก้านะพี่นะ ทำไมเลขโค้ดหรือว่าคนละเนื้อเขาก็ตอกอันนี้กัน เนี่ย ตอกออ่างไว้เนี่ยเนื้ออัปปาก้านะพี่นะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับผมรายการที่27นะ เมื่อกี้น่าจะเป็นพวกเนื้อทองทิพย์นะ เมื่อกี้ องค์นี้รายการที่27ต่อไปเป็นรายการที่28ก็จะรุ่นสร้างบารมีปี58นี่ รุ่นสร้างบารมีปี58ส่วนมากจะได้มาแต่ปีลึกนะเนี่ยวันเนี้ย หลวงพ่อหวันครับผม นี่เกจิสายพิจิตรองค์นี้ก็จะเลขโค้ด1133นี่ เลขโค้ด1133นะ สร้างบารมีข้างหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้ปี58นี่ ปี58หลวงพ่อวัน นี่ครับองค์นี้หมายเลข28ต่อไปเป็นหมายเลข29ก็จะเป็นรุ่นมหาบารมี80นะหลวงพ่อวันครับผม นี่ องค์นี้หมายเลข29นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรแต่ผมดูให้นะ ตอบพอผ่าน เนื้ออะไรเลยเนี่ย <laughs> ปี57นะเลขโค้ด15อ๋อมันเป็นชุดกรรมการ3เหรียญแสดงว่าเขาเก็บ มา เนี่ยอันนี้เขาตอบพอผ่านไว้เนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย แสดงว่าเขาเก็บเป็นชุดกรรมการมีทั้งหมด3เหรียญนะองค์นี้รายการที่29นะเพราะว่ารุ่นเดียวกันจะเลขเดียวกันหมดเลยแสดงว่าเป็นชุดกรรมการเลขเดียวกันนะพี่นะ แต่ต่างแค่เนื้อเฉยๆนะครับเนี่ยเป็นชุดกรรมการเนี่ย ได้มา3กล่องพอดีเลยชุดกรรมการรายการที่29นะครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรุ่นสร้างบารมีนะปี58รายการที่30ครับผมอุ้ย การสุดท้ายของหลวงพ่อวันนะพี่นะ นี่สำหรับพี่ท่านใดที่ถามหาลองมาดูครับผมเผื่อถูกใจครับผมเลขโค้ด109องค์นี้รายการที่30เหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูณ แล้วเป็นปีลึกนะพี่นะนานๆจะเจอทีปีลึกนะครับเนี่ยเป็นปี58 57อะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ ปกติจะเจอปี6กว่านะ นี่องค์นี้รายการที่30ครับผมเหรียญหลวงพ่อวัน นะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ